GLOCK สิบเก้า ปืนที่เคยอยากได้ตอนที่ ห้า ผมเคยพูดถึงเรื่องปืนที่เคยอยากได้มาแล้ว สี่ กระบอก แต่เจ้า GLOCK สิบเก้า นี่แหละครับ ตัวจี๊ดที่สุด เนื่องจากอยู่ในงบประมาณใกล้เคียงกันกับปืน CZ เจ็ดสิบห้า Compact GLOCK สิบเก้า ซึ่งเข้ามาในเมืองไทยประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆนั้น ก็จะเป็นเจเนเรชันที่สอง ในขณะนั้นนักเลงปืนในเมืองไทยจำนวนมาก ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าเฟรมพลาสติกของ Glock นั้นมันจะมีความทนทานสักแค่ไหน ข้อสงสัยที่มีมากมายก็อย่างเช่น เฟรมปืน Glock นี้ถ้าโดนน้ำมันล้างปืนมากๆแล้ว มันจะเปื่อยยุ่ยหรือเปล่า ใช้ไปนานๆ เฟรมจะกรอบแตกหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเรื่องระบบไก safe action มันจะปลอดภัยสักแค่ไหน แต่สำหรับผมเองแล้ว การที่เลือก CZ เจ็ดสิบห้า Compact ก็ไปตัดสินเอาตรงที่ความเป็นนักเลงโบราณ ใช้ปืนลูกโม่มาก่อน จึงเลือกปืนที่มีนกสับ มีไกระบบ double single แล้วยังมีคันห้ามไกห้ามนกมาด้วย แต่ GLOCK สิบเก้า ก็เป็นปืนที่อยากได้ในเวลานั้นเช่นกัน ปืน Glock นี้ผลิตโดยบริษัทของคุณแกสตันกล็อกชาวออสเตรีย ซึ่งบริษัทของเขาก็ทำธุรกิจกับกองทัพอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ อย่างเช่น พลั่วสนาม เครื่องมือเครื่องใช้ มีดยังชีพของทหารเป็นต้น ซึ่งส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็วนๆอยู่กับเหล็กแล้วก็พลาสติกนี่แหละครับ ในช่วงเวลาก่อนที่คุณแกสตันกล็อกจะออกแบบปืน Glock ขึ้นมานั้น กองทัพออสเตรียใช้ปืนพกประจำกายทหาร เป็นปืนสไตเออร์ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งสอง และปืนวอลเทอร์ พี สามสิบแปด อยู่ก่อนแล้ว เมื่อกองทัพออสเตรียต้องการปืนพกประจำกายทหารรุ่นใหม่ คุณกล็อกแกก็เลยเกิดความคิดที่จะออกแบบปืนรุ่นใหม่ขึ้นมา ให้ตรงตามความต้องการของกองทัพ โดยใช้ความชำนาญในเรื่องเหล็กและพลาสติกนี่แหละ แล้วก็สามารถทำให้ปืนส่งกระสุนออกไปได้ โดยก่อนหน้านั้น ปืนที่ใช้โครงเป็นพลาสติก แล้วสามารถยิงออกไปได้อย่างดี ก็คือ เอช เค วี พี เจ็ดสิบ ผมเชื่อว่าคุณกล็อกแกจะต้องได้แรงบันดาลใจจากปืนรุ่นนี้มาอย่างแน่นอน เขาจึงได้ออกแบบและผลิตปืนรุ่นแรกของเขาขึ้นมา ในชื่อปืน GLOCK สิบเจ็ด Generation หนึ่ง ซึ่งในสมัยนั้นก็ไม่ได้มีการเรียก Gen หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้มาเรียกกันเอง ตัวเลข สิบเจ็ด นั้นก็แน่นอนครับ มาจากจำนวนกระสุนที่บรรจุในซองกระสุนได้ถึง สิบเจ็ด นัด เป็นปืนขนาดมาตรฐาน ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร พาราเบลลัม เป็นปืนที่เหมาะสำหรับพกซองนอก แต่ในขณะเดียวกันก็มีน้ำหนักเบากว่าปืนที่เป็นโครงเหล็ก หรือโครงอลูมิเนียมอลลอย GLOCK สิบเจ็ด เป็นปืนที่ไม่มีนกสับ ใช้ระบบเข็มพุ่งกระแทกจอกชนวนโดยตรง เมื่อปืนขึ้นเข็มแล้ว เหนี่ยวไกเข้ามาระยะหนึ่ง ก็จะปล่อยเข็มแทงชนวนพุ่งออกไป ระบบนิรภัยที่สำคัญที่สุดอยู่ที่นิ้วเหนี่ยวไกนั่นเอง ถ้านิ้วที่จะเหนี่ยวไกกดกระเดื่องหน้าไกลงไป ไกสามารถเดินได้ นั่นคือระบบ safe ที่เรียกกันว่า safe action ปืน GLOCK สิบเจ็ด รุ่นแรกนั้น สังเกตเห็นได้ง่ายโดยดูที่ด้าม ลายกันลื่นที่ด้ามเหมือนเม็ดทรายหยาบ โดยหุ้มรอบด้ามทั้งหมด ด้านหน้าของด้ามเรียบตรง และยังไม่มีร่องสำหรับรับนิ้วหัวแม่มือ ขนาดของด้ามปืนมีความยาวจับได้ถนัด มีความแบนบาง และมีวงรอบไม่มากนัก ทำให้จับได้ถนัดมือ แต่องศาของด้ามจะเอียงมากกว่าปืนในระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โดยมุมด้ามของปืน Glock เมื่อเทียบกับแนวตั้งฉากกับแนวลำกล้องจะเป็น ยี่สิบสอง องศา ในขณะที่มุมเอียงด้ามปืนของโค้ลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Browning High Power และ CZ เจ็ดสิบห้า จะเป็น สิบแปด องศา ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่เคยใช้ปืนในระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ยังไม่ค่อยชื่นชอบด้ามของ Glock เท่าไหร่ เพราะเมื่อยกปืนขึ้นเล็งแล้ว ไม่ได้มุมตามองศาที่คุ้นเคย อย่างไรก็ตาม ปืน GLOCK สิบเจ็ด เป็นปืนที่ชนะการแข่งขันโดยกองทัพออสเตรียรับเข้าประจำการ ด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนผ่านการทดสอบทุกรูปแบบ และที่สำคัญราคาต่อกระบอกน่าจะต่ำกว่าปืนในรูปแบบดั้งเดิมอยู่มากทีเดียว ปืน GLOCK สิบเจ็ด ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นปืนที่ทนทรหด มีความเชื่อถือได้ แทบไม่มีการติดขัด บรรจุกระสุนได้มาก และยังยิงได้แม่นยำอีกด้วย ปืน GLOCK สิบเจ็ด ได้พัฒนารูปแบบภายนอกมาอย่างต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกเล็กๆน้อยๆมาตลอด แต่คุณสมบัติที่สำคัญของปืน Glock ยังอยู่ครบถ้วน บางครั้งอาจจะมีข่าวคราวว่ามีการชำรุดในบางส่วน แต่ Glock ก็แก้ปัญหาไปได้ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ GLOCK สิบเจ็ด มาถึง Gen หก แล้วนะครับ GLOCK สิบเจ็ด นี้เมื่อกองทัพออสเตรียนำเข้าประจำการ ก็ยังมีกองทัพและหน่วยงานของประเทศอื่นๆทั่วโลก เห็นคุณงามความดีของ GLOCK สิบเจ็ด นี้ และรับนำเข้าไปใช้เช่นเดียวกัน หลังจากที่บริษัท Glock ได้ผลิต GLOCK สิบเจ็ด ออกมา และได้รับความนิยมทั่วไปนั้น บริษัท Glock ก็ได้ผลิตปืน Glock ในขนาด compact ขึ้นมา โดยให้ชื่อว่า GLOCK สิบเก้า และนี่ก็คือ GLOCK สิบเก้า Generation ที่หนึ่งนะครับ สังเกตได้ที่ลายกันลื่นรอบด้ามก็จะเป็นเหมือน GLOCK สิบเจ็ด รุ่นแรกครับ ส่วนการใช้ชื่อเลข สิบเก้า นั้น ผมก็ไม่ทราบว่ามาจากอะไร เพราะว่าซองกระสุนก็บรรจุได้ สิบห้า นัด ปืน GLOCK สิบเก้า ที่ผมเคยได้ไปลูบคลำแล้วก็อยากได้นั้น เป็นปืน GLOCK สิบเก้า ในเจเนอเรชันที่สอง สังเกตได้ง่ายจากลายกันลื่นรอบด้าม จะแตกต่างกับรุ่นที่หนึ่งอย่างชัดเจน ลายกันลื่นจะมีความแตกต่างกันทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลัง ปืน GLOCK สิบเก้า ในเจเนอเรชันที่สามเป็นต้นมา ก็จะมีการทำร่องนิ้วที่หน้าด้ามครับ แล้วก็จะแถมด้วยมีรอยบุ๋มรับนิ้วหัวแม่มือ ปืน GLOCK สิบเก้า นี้ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นขนาดกระทัดรัด ทำให้พกพาอย่างมิดชิดได้ง่าย สำนักงานตำรวจสอบสวนกลางของสหรัฐอเมริกา หรือ เอฟ บี ไอ ใช้ปืน GLOCK สิบเก้า ทั้งในขนาด เก้า มิลลิเมตร พาราเบลลัม และขนาดจุดสี่ศูนย์ สมิธแอนด์เวสสัน สำหรับหน่วยงานทหารที่ใช้ก็มีทั้งหน่วยนาวิกโยธิน กองทัพเรือ และหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่างๆ เรียกได้ว่าปืน GLOCK สิบเก้า เป็นปืนที่นิยมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทหาร ผู้รักษากฎหมาย และพลเรือน ปืน GLOCK นั้นมีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ตั้งแต่วัตถุดิบ การคัดเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆมาใช้ การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิต การตรวจสอบ การทดสอบ ปืนทุกกระบอกผ่านการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ทั้งในระดับห้องปฏิบัติการและในภาคสนาม พูดถึงปืน GLOCK สิบเก้า ในสมัยที่ผมอยากได้นั้น ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันเป็นอันตรายมาก คือไม่มีคันห้ามไกอันเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจขณะนั้น แต่ก็ปรากฏว่า GLOCK สิบเก้า ในระยะหลังมีการผลิตรุ่นที่มีห้ามไกออกมาด้วย ถ้าในครั้งกันโน้น ปืน GLOCK สิบเก้า มีระบบคันห้ามไกนี้ ยิ่งตัดสินใจยากขึ้นไปอีก ถึงวันนี้ GLOCK สิบเก้า ก็เป็นได้เพียงปืนที่เคยอยากได้กระบอกหนึ่งเท่านั้นเองครับ ก่อนจะจบเรื่องราวในวันนี้ ก็ขอแถมภาพในขณะที่เคยทดสอบปืน GLOCK สิบเก้า มาให้ดูกันบ้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ